ต่อไปเป็นการแข่งขันในรายการที่ สามห้าสี่ วิ่ง สี่คูณสามร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบสี่ ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ รายการสุดท้าย ช่องวิ่งที่หนึ่ง เทศบาลนครเกาะสมุย ช่องวิ่งที่สอง โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาม บ้านนา ช่องวิ่งที่สาม ราชประชานุเคราะห์ หกสิบสี่ ช่องวิ่งที่สี่ ทีมกรีฑาโรงเรียนเวียงสะทีม เอ ช่องวิ่งที่ห้า โรงเรียนท่าอุแทพิทยา ช่องวิ่งที่หก ตำบลพ่วงพรหมคอน ช่องวิ่งที่เจ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอบ้านตาขุน และช่องวิ่งที่แปด โรงเรียนวัดทุ่งหลวง
เข้า ที่ ระวัง
นะครับผมจบไปแล้วครับผมของการชิงไอรอบชิงชนะเลิศ
สามคูณสามร้อยเมตรครับผม นะครับ
ครับรายการสุดท้ายของการแข่งขันในครั้งนี้ครับผมสามคูณสามร้อยเมตรสิบสี่ปีหญิง
ต่อไปเป็นการมอบเกียรติบัตรในรายการที่ สามสี่สี่ วิ่งสอง